โอเค คลิปนี้จะมาอัปเดตต้นคางคกเหลี่ยมให้ดูนะครับ หลังจากที่เพาะเมล็ดไปแล้ว วันนี้วันที่สิบเจ็ด เขียนไว้ข้างกระถางวันที่สาม สองอาทิตย์พอดีครับ อันนี้ ก็คือผมก็จะไว้ในโรงเรือนเพาะเลย แต่ว่าเขาเรียกอะไร ระยะตำแหน่งที่วางก็คือจะโดนแสงไม่เยอะมาก จะไม่ได้อยู่ตำแหน่ง ถ้าตำแหน่งตรงกลาง ความเข้มแสงจะสูง แล้วก็ด้านบนก็จะสูงสุดครับ ก็คือไว้ตำแหน่งตรงนี้โอเค ก็เหมือนกันที่เราไว้แดดลำไรครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเหลือเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้ผมได้แกะถุงแล้วก็เคลียร์พวกเปลือกออกไปหมดแล้วครับ แล้วก็มีการโรยดินญี่ปุ่นเข้าไปเพื่อพยุงต้นหน่อย ไหม ทั้งหมดตอนนี้จะเหลือแค่ เก้า ต้น แต่จริงๆอ่ะงอกทั้งหมด สิบเอ็ด ต้นครับ งอกทุกเมล็ด แต่ว่ามันจะมีหนึ่งเมล็ดที่ราขึ้นที่เปลือกแล้วเขาเรียกเขาออกมาแค่ครึ่งเดียวครับ ซึ่งเราแงะออกมาไม่ได้ ทิ้งเอาไว้ก็คือก็เน่า แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ตัวหัวเขาออกมาแล้ว แต่รากส่วนอีกครึ่งล่างเขายังติดอยู่ในเปลือก แล้วราก็ขึ้นเหมือนกัน พอแงะออกมาก็คือข้างล่างเน่าไปหมดละ ที่เหลือตอนนี้ก็คือเหลือเก้าเมล็ด เก้าต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วเราก็ทำการโรยดินญี่ปุ่นเบอร์เล็กสุดลงไปครับ เพื่อให้เขาช่วยพยุงต้น เห็นไหม สวยงามแข็งแรง เราจะทิ้งไว้ให้อยู่ในถุงต่อนะครับ ให้อยู่ในระบบปิดต่อ ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเราถึงจะค่อยๆเริ่มเปิดถุง ค่อยๆเริ่มแกะยางที่ปากถุงแล้วก็ค่อยๆเขาเรียกลดความชื้นที่ผิวดินลงเรื่อยๆครับ ป้องกันการเน่า โอเคครับ